สีรถมาตรฐานมีความหนาเท่าไหร่ ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้แก้มจะมาแชร์วิธีการวัดค่าสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถญี่ปุ่น รถยุโรปนะคะ ว่าความหนาแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะ วันนี้แก้มก็มีตัวช่วยก็คือเครื่องวัดจากมาตรฐานโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยท้ายคลิปนะคะ ว่าสีรถยนต์หนาประมาณไหนค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เครื่องมือวัดความหนาของสีรถด้วยมาตรฐานโรงงานนี้ออกแบบมาเพื่อให้วัดความหนาของสีได้หลายประเภทค่ะ เช่นสีประตูโรงงาน สีบนกำแพงเหล็ก เครื่องสีอุปกรณ์อุตสาหกรรมใหญ่ๆ และที่สำคัญคือสีรถยนต์ค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำเครื่องมาตั้งค่าก่อนนะคะ หรือเรียกว่าคาลิเบต ในกล่องเราจะมีแผ่นเหล็กเพื่อให้เราตั้งค่าก่อน และแผ่นฟิล์มความหนาต่างๆค่ะ ตั้งแต่ 49 ไมครอน 102 ไมครอน 250 ไมครอน 496 ไมครอน และ 999 ไมครอนค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ 49 ไมครอน 102 ไมครอน มันบางมากๆเลยนะคะ ก็ไม่สามารถป้องกันหินได้หรือของแข็งได้นะคะ หรือพวกเหล็กอะไรเงี้ยป้องกันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปวัดจริงๆกันเลยกับสีรถยนต์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแก้มจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าการวัดจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่แก้มจะสาธิตและวัดจริงๆเนี่ย ชิ้นงานรถแต่ละคันเนี่ยแลกเกอร์แต่ละชิ้นไม่ความหนาจะไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นฝากระโปรง หลังคาแล้วก็ข้างเนี่ย แต่แลกเกอร์จะไม่เท่ากันเลย อย่างเช่นฝากระโปรงอาจจะ 120 หลังคาประมาณ 117 นะคะ แล้วก็ข้างๆอาจจะประมาณ 107 108 แม้แต่ ชิ้นเดียวกันเนี่ย แลกเกอร์ก็ไม่เท่ากันนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ก็แค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีการเคลือบเงาเคลือบสีใดๆ เนื่องจากว่าเราจะมาวัดสีรถยนต์นะคะ ว่ามันจะหนาเท่าไหร่ ก็เลยได้ไม่มีการลงแว็กหรืออะไรนะคะ ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวแก้มจะไปสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ อันนี้แก้มจะให้เป็นจุด A แล้วกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวแก้มจะจิ้มไปชิ้น A นะคะ จุดที่ 1 นะคะ 122 ไมครอนนะคะ อันนี้ชิ้นเดียวกันนะคะ จุดที่ 2 118 ไมครอนนะคะ โอเค จุดที่3เราลองมามุมเหลี่ยมๆดีกว่าลองดูนะคะ130 ไมครอนค่ะ โอเค ค่ะอันนี้แก้มเคลียร์ก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวแก้มจะวัดที่หลังคารถนะคะ122 ไมครอนค่ะแสงมันสว่างอาจจะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้ชิ้นบนหลังคาจุดที่2นะคะ116 ไมครอนค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามา ชิ้นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะจิ้มตรงข้างหน้าดูค่ะ113 ไมครอนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา วัดตรงชิ้นที่3นะคะเป็นข้างๆนะคะ แล้วแก้มเคลียร์ก่อน อันนี้ตรงใกล้ๆมือจับ119 ไมครอนค่ะ ชิ้น C จุดที่2นะคะ อ๋อนี่เท่ากัน119 ไมครอนค่ะเดี๋ยวลองดูตรงช่วงนี้นะคะ105 ไมครอนค่ะ เฉลยนะคะสีรถยนต์ของเราก็มีความหนาประมาณกระดาษ A4 แก้มก็เปรียบเทียบประมาณกระดาษ A4 ต้องเป็นประมาณ1แผ่นครึ่งค่ะ มันก็บางมากๆนะคะแต่ก็แข็งแรงมากๆค่ะค่ะ ค่ะเราก็วัดกันเสร็จแล้วนะคะสีรถยนต์ของเราแต่ละชิ้นเนี่ยความหนามันจะไม่เท่ากัน ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยความหนาของสีรถยนต์ก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะพิสูจน์กันไม่ได้นะคะว่ารถยนต์เรา1คันเนี่ยมันหนาเท่ากันไหมก็อย่างที่แก้มได้วัดให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะคะพร้อมๆกันค่ะวันนี้ที่แก้มทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแลรักษาสีรถยนต์เนี่ยให้ดูเงาดูสวยกับเราเนี่ยไปนานๆนะคะแก้มก็จะมีวิธีแนะนำอย่างเช่นการเคลือบเงาการเคลือบซิลิก้าการเคลือบแก้วนะคะตอนนี้แก้มก็จัด Promotion อยู่ราคา 8,000 บาทค่ะถ้าคุณผู้ชมชมแล้วสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะและคลิปนี้เนี่ยแก้มหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะไม่มากก็น้อยวันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ